ไปแล้วเดินไปรอรถ เดี๋ยวรถเมล์มา
ก็ดีนะตอนที่ทางเสียก็มาถาม ฝนมันตกที่ออกคือนี่ยุบหมดเลยแบบนี้หมดเลย เนี่ย
ทำพลังนิ้วเลย
ไป
เขาติดไปทำไม กระจกเขาติดไปทำไม
เมื่อไหร่รถจะมา ประชาชนจะ มาพักพ้นพักได้ไหม ครับ จะได้คำนึงถึง นั่งทั้งวันจะนั่งได้ไหม
นั่งไม่ได้ ไม่ได้โรน นั่งไม่ได้โรน
นั่งไม่ได้ใช่ไหม
นั่งในบ้านอยู่ว่าน่ะ
นั่งในบ้านดีกว่านะ ก็คือเหมือนเราต้องคำนึงถึงว่าผู้ ใช้ประโยชน์ที่มานั่งรอรถโดยสารเนี่ยพอรถโดยสารบ้านเรามันก็น้อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารอ
นานๆจะมาสักคันนึง
ค่ะ
แล้วเราไม่มีร่มเนี่ย
ค่ะ ถึงถ้าว่าถ้าช่วงฝนตกมันก็
เดี๋ยวถ้าฝนตกไม่มีซิทเลยเปียกหมดเลยแล้วเนี่ย
ต้องแอบต้องบังกัน <laughs> นะ
ครับ
ได้ได้
ตามหลักความจริงอะนะ
ครับ ให้กับศาลาที่กรมทางหลวงสร้าง ไว้ครับ
อ๋อที่ทำเนี้ยมัน ใช้ได้ไม่ได้เลยเพราะไม่ได้คำนึงถึงว่า ธรรมชาติอะมันฝนมันมาและเพิงเป็นมาแง่นแบบนี้
อ่า
มันใช้ได้ไม่ได้ เพราะว่า คนมาทางนี้ คนมาทางนี้ แล้วเพิงเป็นแบบนี้มันแง่นนะ
อืม
มันใช้พอฝนตกก็ต้องเปีย
อืม
แดดมาก็ร้อน
อืม
ถึงทีนี้ผมคิดว่ามันทำรู้
อืม
แต่ไม่ได้พูดถึงว่าคนใช้จริงมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
อืม
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องงบประมาณคือดูดีแต่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้
อืม อืม
ในชุมชนไม่ได้ใช้นะครับ
อืม
มาเนี่ย มันยังไม่พักเลย
อืม
พอเราพ้นไม่ได้
อืม
ลบแดดไม่ได้ นะครับ
ที่ผ่านมานี่คือชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ก็ไม่ใช้ประโยชน์เลยไม่ใช้อะไรไม่ได้
ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าส่วนมากก็จะมีรถแค่สายเดียว
อืม
รถก็จะมีสองแถว ชั่วโมงว่าคันนึงบางทีก็2 ชั่วโมง
บางคนเจอฝนนี่ต้องไปหลบต้นเสาใช่ไหม
มานั่งรอครับ ครับต้องไปลบครับ
อืม
ต้องไปหาลบเอาเอง บางทีก็ต้องใช้ร่มนะ
อืม
ฝนตกต้องใช้ร่ม
ที่เห็นก็ลบหรือยังไง ลบ
ก็ใช้ร่ม
ใส่ร่ม
ถ้าเขามาอยู่ก็ไม่มีร่มก็เปี้ย ถ้ามีร่มก็พกร่มมาก็หน้าฝนอย่าพกร่มไงก็ต้องใช้ร่ม
อยากจะฝากถึงหน่วยงานเกี่ยวข้องยังไงมั่งหรือแบบนี้
ก็เวลาทำงานเนี่ยครับต้องมาสำรวจตรงที่หนูให้เพิ่งเนี่ยไม่ต้องสำรวจก็ได้ให้มันใช้จริงมันหมอก้อนนะเขาจะเป็นทรงที่ว่ากันแดดกันฝนได้
ของเก่าใช่ไหม อ่า อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้มันกันแดดไม่ต้องรู้ถึงขนาดนี้ก็ได้
อ่า